สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูแนวทางกันต่อครับทุกท่านโค้งสุดท้ายแล้วงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดหมีครับเม็ดเดียวของอาจารย์คุณผู้ชม เม็ดเดียวของอาจารย์ชุด2ตัวก็86 3ตัวก็486ครับ ตามนี้ครับแนวทางเม็ดเดียวของแอดหมี ต่อมาจะเป็นแนวทางสวนแตงครับเม็ดเดียวเช่นเดียวกันครับอาจารย์ให้แนวทางมาที่935นะครับข้อมูลนี้คุณผู้ชม ชอบไหมครับตรงใจก็แคปหน้าจอด่วนๆครับแนวทางของสวนแตง935ถ้าตามแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมตัดเล่นนะครับ93 95 35ตามนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดแอมมี่ครับ2ตัวบนไปกลับคุณผู้ชม2ตัวบนไปกลับตามนี้คุณผู้ชม ด้านล่างตัวเล็กๆสีเหลืองอาจารย์บอกว่า100นะครับ1กับ3เน้นตรงอาจารย์ว่างั้นครับ100 1กับ3เน้นตรง จับกันดูคุณผู้ชม แนวทางของแอดแอมมี่ ไปเร็วสักนิดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดกรมเกตนุชข้อมูลนี้ครับอาจารย์บอกว่าวิ่งบน9นะครับวิ่งบน9วิ่งล่าง5นะครับในส่วนตรงนี้ ให้แนวทางมา96นะครับบนแล้วก็ล่างตรงนี้58ในส่วนพื้นสีเขียวครับอาจารย์บอกว่าวิ่ง9กับ6เลขชุด3ตัวของอาจารย์ก็มีดังนี้ครับ ในส่วนตรงนี้ครับ296 397 297ครับ3ชุด296 397 297ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวแล้วนะครับมี96 97 93 58 59 51ตามนี้ครับแนวทางของแอดกรม ใบนี้จะเป็นแนวทางสรุป2ตัวบนล่างโค้งสุดท้ายของแอดคมครับอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด ก็7ชุดมี53 73 83 93 57 58แล้วก็59ตามนี้ครับโค้งสุดท้ายของแอดคมสรุป2ตัวบนล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางของคุณไก่เจ้าพายุนะครับ วุฒินันท์สอนศรีของแท้นะครับมาแล้วงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า29ครับเข้าล่าง เข้าตัวกลับหวยออก15992งวดใหม่คือใบนี้ครับ 1/2/65 อาจารย์บอกว่าเด่นบน3กับ8เด่นล่าง5ครับ เรามาดูใบเต็มกันครับผมจะขยายใหญ่ให้ดูเพิ่มเติม ใบเต็มของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ครับ จัดไปคุณผู้ชมแนวทางของคุณไก่เจ้าพายุ ชุด3ตัวของอาจารย์มีชุดเดียวนะครับ835 2ตัวของอาจารย์ก็มี85 75 45 35 32 38 36 2ชุด ท้ายสุดอาจารย์ติดดาวมาให้นะครับ มี03กับ08คุณผู้ชม03กับ08ตามนี้ครับคุณไก่วุฒินันท์สอนศรี ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของพี่หมื่นบุพเพสันนิวาส1 กุมภาพันธ์ 65เลขชุด2ตัวของอาจารย์ครับไล่มาตั้งแต่ด้านบนนะครับคุณผู้ชม มี76 79 83 85 14แล้วก็15 76 79 83 85 14 15งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับรูปแบบนี้แต่ว่าเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม อีกข้อมูลหนึ่งก็จะเป็นชุดนี้ครับคู่เน้นของอาจารย์ก็คือ8558ครับคู่ฟัน8338คู่เด่นนะครับมี76กับ67 2แนวทางของพี่หมื่นครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของ @มานพครับโค้งสุดท้ายคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายตัวเลขคัมภีร์เทวดา อาจารย์ให้แนวทางมา2ชุดนะครับมี091กับ391 091กับ391คุณผู้ชมแนวทางของ @มานพ ใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่อย่าลืมชุดนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ครับพรุ่งนี้รวยเราจะถูกหวยในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันนี้นั่นเองครับของแท้แน่นอน1 กุมภาพันธ์ 65อาจารย์มีแนวทาง3ตัวบนไปกลับทั้งหมดก็2ชุดคุณผู้ชมตรงนี้ มี805กับ907นะครับ805กับ907ขอให้มีสติปัญญานะครับมีสติทุกครั้งคุณผู้ชมในการนำข้อมูลไปใช้ เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของเหรียญครุฑนะครับเหรียญครุฑงวดที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดของอาจารย์จะหลุดไปนะครับแต่ว่า2งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับคุณผู้ชม งวดใหม่ตามนี้ครับ 1/2/65 วันที่อยู่ด้านบนชัดเจน ชุด3ตัวของอาจารย์ก็ 410 903 106 2ตัวก็มี 70 78 30 แล้วก็ 10 70 78 30 10 ตามนี้ครับแนวทางเหรียญครุฑแท้ ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของ Apple ครับสรุปชุดเน้นหนักๆนะครับคุณผู้ชม VIP เรามาดูข้อมูลบนของอาจารย์กันก่อนครับในส่วนตรงนี้เลย1 กุมภาพันธ์ 65อาจารย์บอกว่าชุดเน้นบนคือบนนะครับคุณผู้ชมบนคือบน ชุด2ตัวของอาจารย์จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับมี 03 06 81 แล้วก็ 83 03 06 81 83แล้วก็จะมีอีกแถวหนึ่งนะครับตรงนี้มีอยู่3ชุดมี 68 69 แล้วก็ 19 68 69 19 ก็รวมทั้งหมดก็7ชุดคุณผู้ชมแนวทางชุด2ตัว ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะครับมีอยู่4ชุด168 169 281 แล้วก็283ชุดเน้นครับบนคือบน ขยับมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างครับ อาจารย์บอกว่าล่างคือล่างคุณผู้ชมล่างคือล่างเลขชุดของอาจารย์ก็มีอยู่7ชุดนะครับ มี 4140 1606 46 19 69คุณผู้ชม ตามนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆรับตรุษจีนนะครับ ซินเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช้ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของไทยลีลาครับอัปเดตแนวทางของอาจารย์สักนิดหนึ่งแนวทางชุดเหมือนกับ ใบที่ผ่านมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้ายมือ งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือคุณผู้ชม2ตัวบนจะอยู่ในส่วนตรงนี้มี 71 72 73 81 82 83 อาจารย์วงกลมมา3ชุดนะครับในส่วนตรงนี้ ข้อมูลล่างของอาจารย์จะมีอยู่ทั้งหมด6ชุดคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับ ใบเต็มของอาจารย์ตามนี้คุณผู้ชม ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ก็คือชุดเน้นนะครับ7172แล้วก็81ชุด3ตัวก็มี6ชุดครับชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้มาให้ก็มี471 771 772แล้วก็781นะครับ ตรงนี้ครับชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้นะครับชุด3ตัว ตามนี้ครับอัปเดตแนวทางของไทยลีลา ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลของแอดไผ่มหาหิงชุดสรุปบนครับ3ตัวบนตรง แนวทางของอาจารย์ตามที่เห็นครับชุด3ตัว2แถวจะอยู่ด้านบน แถวสุดท้ายด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด2ตัว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดย่อพารวยคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มี59นะครับแต่ว่า59เป็นข้อมูลบนคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับชุดสรุปแนวทางของอาจารย์ก็ตามนี้เลยครับ แนวทางของแอดย่อพารวยแต่ก่อนอาจารย์ใช้ชื่อแอดย่ออินเตอร์เนาะ ขออนุญาตขยายข้อมูลบนให้ท่านผู้ชมนะครับตามนี้คุณผู้ชม อาจารย์บอกว่าเด่นบน5กับ7ฟัน7ครับชุด3ตัวก็0 5 7 1 5 7 9 5 7 2ตัวก็1 7 5 7 5 9ขยับมาด้านล่างครับก็จะเป็นข้อมูลล่างอาจารย์บอกว่าเด่นล่าง3กับ4คุณผู้ชม3กับ4ฟัน4ชุดล่างของอาจารย์ก็4 3 5 3 3 3 4 4ตรงนี้ครับสำคัญเลยอาจารย์บอกว่าฟันครับ ชุด3ตัวกับชุด2ตัวตรงนี้นะครับ157กับ57ข้อมูลล่างชุดเดียวครับ4 3รวยๆตามนี้ครับแนวทางของแอดย่อพารวย ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์คนพันช่างครับใบเก่าซ้ายมือนะครับผมลงให้เลขชุดของอาจารย์หลุดไปนะครับแต่ว่าเลขวิ่งของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างคุณผู้ชม อาจารย์ให้วิ่งบน1วิ่งล่าง9งวดใหม่ให้มาแล้วนะครับคือใบฝั่งทางขวามืออาจารย์บอกว่าวิ่งบน6ครบบนของอาจารย์อยู่ตรงนี้3ตัว2ตัว ล่างวิ่ง4เลขชุดอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของคนพันช่าง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับชุด3ตัวของอาจารย์ชุดเด่นก็169ตัดเลข2ตัวก็69ข้างล่าง48นะครับชุดเด่นชุดรอง47กับ49คุณผู้ชม ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับให้เป็นแนวทางครับแท้ไม่เชื่อไม่ต้องตามนะครับดูเฉยๆอาจารย์ให้แนวทางชุด3ตัวมา2ชุดคุณผู้ชม351กับ391ล่าง2ชุดครับ39กับ79 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบนะครับคุณผู้ชม อาจารย์บอกว่า เลขตัวฟันปิดลับหมดนะครับ ไปตัวรองสักหน่อยตามนี้คุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์ ชุด3ตัวก็5 4 7 4 7 5 7 แล้วก็5 4แอดประกอบครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดศักนิวนะครับ หรือว่าศักเดชนิวนะครับ ขออภัย เป็นข้อมูลเน้นบน ตรงโต๊ดนะครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมดก็ 6 ชุดครับ 03 37 38 39 47 แล้วก็ 58 ครับอศักเดชนิว มาต่อกันที่สาลิกาไร้ลังคุณผู้ชมวิ่งบน5วิ่งบน 6 วิ่งบน 6 วิ่งล่าง 5 นะครับ เลขชุดก็อยู่ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชม ตรงกลางก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ มี 5 6 9 เป็นตัวเด่นคุณผู้ชม ตัวเน้นของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางของเลขคนโง่อีอีนะครับ ผมไปเห็นแนวทางงวดเก่าของอาจารย์ 2 งวดที่ผ่านมาเข้านะครับคุณผู้ชม ผมเจอก็นำมาฝากคุณผู้ชมครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางงวดใหม่นะครับ 1/2/65 ชุด 3 ตัวก็ 4 7 3 8 5 3 2 ตัวก็ 3 0 5 3 7 3 ตัวนี้หลายอาจารย์ให้มานะครับ 8 5 3 หลายอาจารย์ให้มาตรงกันคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของเลขคนโง่ ต่อมาจะเป็นเลขแห่งดวงดาวนะครับ 1/2 2565 ชุด 3 ตัวของอาจารย์มีชุดเดียวครับ 2 4 9 2 4 9 คู่หน้าก็ 2 4 คู่หลัง 4 9 นะครับ ข้างล่างก็จะมีอีกชุดหนึ่ง 7 6 คุณผู้ชม ตามนี้ครับเลขแห่งดวงดาว ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ